รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี และโคตรไร้สาระ นะจ๊ะ
ตุ้ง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  เรียนท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนชมการ cast เกม กรุณาไปขี้เยี่ยวให้เรียบร้อย เพื่อการรับชมที่ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น อนุญาตให้เอาขนม นมนม มารับประทานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ตุ้ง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 
นะ
จอดตรงนี้นะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
เอาเอาตรงที่ไฟมันสะดวกสะดวก
ใครไม่สะท้อนอ่ะใครไม่หอน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาตรงที่ลงสะดวกสะดวกก่อน
ไม่ใครหอนวะ
ระวังรถชน
พี่พีพี่พี่ ไม่หอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ร้อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะเครื่องค้างอะ
เออพี่คิวครับหลบหนะครับกลัวรถชน จะขยับรถ
ก็เรามา airfield กันแค่สามคนที่เหลืออยู่แถวแคมป์ใช่ไหม
ครับ
โอเค
เฮ้ยรอพี่ก่อน
อ้าวเย็ดขี้โดน
มีกอล์ฟกับคุณแอดวาน
ไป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 
เข้าแอร์
อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วดิ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยว
โหเอาไงเอาจริงเหรอ ไม่มีเก็บเสียง
เอาไง
ยิงครับอย่ายิงครับอย่ายิงครับถ้าถ้ามันยังไม่เข้ามาใกล้แล้วมันยังไม่ตื่นตื่นตกใจอย่าอย่ายิง
ด้วย
มาแล้ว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 
มามาแล้วก็คงต้องป่าป่าราบเลยไหม ป่าเลยครับป่าราบเลยครับผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ
แล้วจะหยุดให้มันทำไมล่ะ
ลองศพทหารข้างหลังใครเลือดไหลเอ้ย
ผมเลือดไหลครับผมดูแลตัวเองได้ครับไม่เป็นไรครับพวกพี่ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมเข้าไปถ่วงเปล่าเดี๋ยวผมไปถ่วงเปล่า
แน่ใจอะ
ไม่ซอมบี้มันเยอะนะเว้ยดูดิ
แอปฟิวเคยลุยเดี่ยวมาแล้วครับ ผมผ่านผมผมผมเจ็บมาเยอะครับเออผมเจ็บมาเยอะครับ
ยิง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 เลยเดี๋ยวพี่ช่วยยิง โอ้ยแม่งขยับอยู่นิ่งๆดิวะ
เล็งหัวยากมากเลย เช็คศพทหารหน่อย
พี่พีเอาชุดป่ะพี่พี
อู้ลืมเก็บแม็กเอ็นวิวมาเหลืออยู่สี่นัดครับ กลายเป็นตัวถ่วงเขาอีกแล้วสินะ
พี
เงียบนะตอนนี้เงียบนะ
เฮ้ย จี สิบเจ็ด
ไปครับมีไฟฉายครับ
โอ้ยมี เอ็ม พี ห้า ตรงเนี้ยใครเอา เอ็ม พี ห้า จะมีแม็กสามแม็กเลย
เอ็ม
เดี๋ยว
เอพีห้า
พีห้า
นะยู
ธรรมดาหรือเอสดีครับผมขอ
เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า กับแม็กสามแม็กเลย
ยูยูยูเดี๋ยวพี่มานะรีเครื่องแป๊บ
อ่ะ โอเคได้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 
คงคงไม่ใช่ครับเป็นฟิว
มีแม็ก ไอ้อันนั้นมันมีแม็กอยู่ตัวนะพี่เห็นอยู่
เอ เค เอ็ม ใส่กับ เอ เค เอส ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ห้า เอ ห้า ก็ได้วะ
เฮ้ย
ยิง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 
อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกเข้ามาเข้ามาก่อน
โอ้ยโอ้ยเลือดไหลเลือดไหลแป๊บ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 เลือดไหลเลือดไหล
สั่นนะมือสั่นครับ ช่วยอะไรไหมครับผมมี bandage เยอะ
ไม่ไม่ไม่มี
จะพันตัวเองทำไมวะ
มีอยู่มีอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
User in your channel timed out.
เริ่มมือเลยนะเปิดไฟรถไว้ป่ะน่ะ
เปิดไฟไว้ครับ
User joined your channel.
โอเค พร้อมยัง
ไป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 พร้อมยัง
เอาละครับ เช็คตามลงบินนะครับโอ้ยมือสั่น
สั้นเหรอ
ไม่เป็นไรครับมี painkiller ครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากไปของใครเท่าไหร่ครับ เพราะว่า
เดินดูขวาดูซ้ายดูซ้ายดูขวาด้วย
เข้าไปเช็คเข้าไปเช็ค
ตรงบินตรงนี้มีกล้องส่องไกลครับคงไม่มีเอ็น
มีแล้ว
วี Goggle เกิด
มีแล้วมีแล้ว
ไม่มีคงจะไม่มี เอ็น วี Goggle เกิดแล้วนะครับ
ตอนนั้นมี item ไหม
ไม่น่าจะมีอะไรนะ ผมยังไม่มีกล้องส่องทางไกลนี่หว่า
โล่ง
ไม่มีอะไร
ไปลงต่อไปเลย
ไปลงต่อไป
ย่องย่องย่อง
กระเป๋าสามสามใบเลยเนี่ย
อ๋อนึกว่าอะไรป้าย
อยู่ไหนอ่ะพี่ยูตอนเนี้ยรู้ทางยังหรือว่าหลงอยู่
นั่ง นั่งหา หอตกอยู่
มันมีครั้งที่เดียวไหมเหรอครั้งเดียว
ตรงนี้ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
ไม่มีเยอะ
อะไรวะ
เนี่ย เอ เค เอ็ม แม็กสองศูนย์สาม
ใช้ไม่ได้
เอ เค เอ็ม กับ แม็ก เอฟ เก้า ครับ
เอาขอเก็บ painkiller ไปแล้วกันนะ
ครับแก้ปวดมือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนดิอยู่เกาะกลุ่มไว้ก่อนก๊อฟ
เอ๊ะ
อ่ะครับ
ของผมของผมต้องใช้แม็กอะไรวะสามสิบ อาร์ เอ็น ดี เอ เค
สามสิบลาว เอ เค ครับ
เดี๋ยวมานะ
User left your channel.
ไม่มีของเกิดครับเจ๋งนะครับ
โอเค
มืดแล้วมืดแล้ว
ดูใช้ เอ เค เอ็ม ใช่ไหมเนี่ยเก็บแม็กไว้เผื่อดีไหมเนี่ย
ไม่ไม่พี่เจอเอเวนฟอร์
นวิชั่นมานั่นน่ะ
ไหน
ไม่มีไม่ไม่มีเนชั่น
มีระเบิดสโมกกับกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็กระสุน เอฟ เก้า ครับ ข้างในไม่มีอะไรเกิดครับตรงมุมห้องไม่มีอะไรเกิด
โอเค
มุมข้างหน้าไม่มีอะไรเกิดครับ
ไปต่อ ซอมบี้ลงซอมบี้
เปิดไฟฉายไม่ได้เหรอ
ต้องต้องใช้ จี สิบเจ็ด ครับ
อะไรนะ
จี สิบเจ็ด มีไฟฉาย จี สิบเจ็ด มีไฟฉายครับ
ไม่ใช่ไฟฉายถือของผมเนี่ยเปิดไม่ได้อะ
ได้ครับเอ้ยมีลิมิงตันพร้อมไฟฉายครับใครจะใช้ไหมเป็นปืนลูกซอง
เออลูกซองอ่ะ
เอาเอามาใช้หน่อยเดี๋ยวปืนผมลูกก็จะลูกจะหมดแล้วอะ
ลูกซองหากระสุนยากนะ
เหรอ
อ๋อกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ คอมไบได้ครับจากกระสุน กระสุนลูกซองของเรา
เอ้ยยิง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 
ยิงหน่อยยิงหน่อย โอเค thank you
ปืนปืนเงียบพอๆกับปืนเก็บเสียงนะครับ
มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว เฮ้ย
มีกระสุนอยู่แปดนัดเองนี่หว่าใช่ปะ
ครับแปดลาว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่กระสุนอยู่ข้างหลัง
ตรงนี้มีแบนเนตครับโอ้ดีมีแม็กดีเอ็มอาร์ ข้างในมีของวะ
ข้างข้างซ้ายซอมบี้มาครับ
ยิงหน่อยยิงหน่อย โดนตบเปล่า
โอ้นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ
ข้างในไม่มีของครับเอ้ยมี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 โอ้ยมีนี่นี่มาเก็บนี่เลยครับ
อะไรอ่ะ
คุณ Xcrosz ครับ เอ็ม สี่ ครับผม
เปลี่ยนกูเปลี่ยนทันทีครับ เอ็ม โฟร์เอ
เอ็ม
วัน
สี่ โอ้
เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่ง ครับพร้อมแม็กหนึ่งแม็ก
ใช้ ใช้แม็กใช้ใช้แม็กของ
สแต็กแม็กครับ
ใช้แม็กของพี่อะไรนะพี่พี่นนท์ได้ครับ
ได้ครับได้
เมื่อวานเจอพี่เขาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
มืดแล้วนะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เงียบเงียบ
ซอมบี้ดอกไมเน็ตครับ เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
อุ้ยเชี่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 ย
ไปต่อไปต่อ
ค่อยๆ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 
โอ้ไหล
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆ
ลุกวิ่งเข้าไป station เลยครับข้างหน้า
วิ่งเลยวิ่งเลย เอางานเข้าโดนตบ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ข้างนอกนะครับ เข้าลงบินเลยครับ มีน้ำมีน้ำมี มีอะไรครับเดี๋ยวคุ้มกันให้
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสำรวจเดี๋ยวค่อยสำรวจยิงซอมบี้ก่อน ยิงลำบากว่ะ
อู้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 ไม่อยากมาฉีดเหรอมาฉีดเหรอ ปืนผมแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เคลียร์
เกียร์
กระสุน
ตรงนี้มีแม็กกระสุนปืนอะไรวะเนี่ย เอ็ม พี ห้า อ้าวเราจะได้เลยเนี่ย
เอ้าเพิ่ง drop เอ เค เอ็ม ตอนนี้กูเพิ่งทิ้งปืนไปถุย
โอ้ยนี่มันกระสุน มันมีกระสุนไอ้นี่ครับมีกระสุนปืนไฟฉายสองอันครับสองแม็ก ทั้งหมดสิบหกนัด
เฮ้ยทหารพวกนี้มัน drop เอ เค เอ็ม หมดเลยว่ะอุตส่าห์ทิ้งปืน เอ เค เอ็ม ไปละ
เอามาใหม่ปะ
อันนั้นไม่ใช่ เอ เค เอ็ม ครับอันนั้น เอ เค ธรรม เอ เค เอส
เออว่ะเออเออเออลืม นี่กระสุนแล้ววะ
ในตัวผมมี เอช เอ็ม ไลท์
จี หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งจุด
Max ไม่มีกระสุนผมเหลือสิบเก้านัดเองนะ
แนะนำเป็น
ตรงนี้มีกระป๋องโค้ก
นี่มี ผมหลุดผมเช็คข้างนอกให้ครับ
อือฮึ
ถ้ารู้สึกว่าพวกเราฆ่าซอมบี้ไปยี่สิบกว่าตัวแล้วนะ
เหรอ
มี จี สิบเจ็ด แม็กด้วย
จี สิบเจ็ด ไม่มีปืนครับ
ล็อกสิบเจ็ด เอาไงไปต่อเปล่า
จัดกระเป๋าแป๊บ
ข้างในนี่เข้าได้ปะครับ
ปีวิ่งแล้วครับเข้าไปได้ครับเข้ามาเลยครับที่เดิมครับที่เหมือนกับที่เราเจอกันในโชโน
มันวิ่งมาแล้ว มัน วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ในนี้มี พี ดับเบิลยู ครับกับปืนยูซี่
ข้างหลังข้างหลังหนึ่งตัวข้างหลังหนึ่งตัว
จัดเองครับไปแล้วครับ
เฮ้ยตรงตรงนี้มียูซี่ว่ะกระสุนยูซี่หายากว่ะ
เดี๋ยวดูก่อน หายาก
ยากครับมี เอ็ม เก้าครับมี
จะมีปืน
เอ็ม เก้า ครับ
เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า เก็บเลย
พี่ขอใช้กระสุน
งั้น
เอ็ม เก้า ไหมครับ
งั้นผมต้องทิ้งไฟฉายนะ
มี จี สิบเจ็ด Max ด้วย
เฮ้ยคิวมาเก็บแม็กเร็ว
แม็กอะไร
แม็กสตาร์แน็ก
แม็กที่ใช้อ่ะเออ
แม็ก เอ็ม สี่ ถ้าเกิดแม็กไม่พอปล้นเอาพี่นนท์ได้ครับ
โอ้โหมีงี้ด้วยไอ้ยตรงนี้มีกระติกน้ำว่ะ
ได้ดีครับอันนี้เอาหา นะครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้คืออะไรวะ จี สิบเจ็ด แล้วกูใช้อะไรใช้ เอ็ม เก้า อยู่เหรอ
เอ็ม เก้า กับ จี สิบเจ็ด ไม่แน่ใจว่าใช้แม็กได้ด้วยกันหรือเปล่าแต่ จี สิบเจ็ด ใช้แม็ก เอ็ม เก้า ได้ครับ
เก็บไปยังอ่ะอ๋อเก็บไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ซอมบี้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 เอ้ยอย่ายิงนะเว้ย
นี่ครับเสียงผมเบา
ใช้ใช้ใช้ เอ็ม พี ห้า ดีกว่าตามมาอีกป่ะดูดิดูดิ
รู้สึกว่ามีมาคารอฟแม็กไม่เป็นไรผมถือปืนพกดีกว่าวะ
พกคือเป็นพกก็เหรอ
เฉียดหัว เฉียดหัวซอมบี้ยิงไม่โดน
โจโจโจค่อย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 ไป
ศพบัง
ประตูที่ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตู แค่นี้ drop แล้ว ปืนอะไร
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยร้อยร้อยร้อยอุ้ยอุ้ย
ยูซี่ยูซี่
ไม่มีแม็ก
ข้างนอกมีซอมบี้ซอมบี้
ขอแล้วกันเอาไว้เท่
ซอมบี้มาหากูแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเตรียมยิงเตรียมยิง เอ็ม พี ห้า เงียบ เป่าหัวเลยเออ
สวยครับ
คนคนคนโดโดโด
ถ้าเกิดเสียง เอ็มพีห้า
ไม่มีอะไร
เอพี เนี่ยยัง อย่างเงี้ยครับซอมบี้ยังไม่ได้ยินเลย
ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ลงนอนครับลงนอนลงนอน
นำเลย
Fire station อะ
กับที่เกิดกระเป๋า
ลงนอนลงนอน
Fire station ไปยัง
อ๋อ
ตรงที่เราอยู่ตะกี้คือ
ซอมบี้หนึ่งตัวซอมบี้หนึ่งตัว
fire station ครับสามชั้น
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่ากำ ผม
ข้างหน้าผมซอมบี้จริงๆครับ
ไหนลงนอน
ข้างๆนี่ไง
ใช่ครับอีกไก่ครับ
ใช่เหรอแล้วนี่อะไร
ตามผมมาดีกว่าทางทางเลี่ยงซอมบี้ ทางอ้อมแล้วก็มีสิ่งเกิดกระเป๋าด้วย
ขากลับจะกลับได้ไหมวันนี้
ก็โกยครับขากลับโกยครับ
ขับรถกลับ ต้องรีบอะครับ
เปิดไฟรถไปแล้วแน่นะ
ซอมบี้มาซอมบี้มาขวา
หยุดเค
ซอมบี้มาขวาซอมบี้มาขวา
แนะนำถ้าเกิดมันวิ่งก็คือวิ่งหนีเลยครับ ไปเคลียร์กันในโรงนอนวิ่งเลยดีกว่าครับเปิดเปิดฉากเลยครับ
เฮ้ยชิปเป๋ง มาแล้ว
ลงนอนอยู่ไหนอะ
ตามผมมาครับแป๊บนึงเช็คที่เกิดกระเป๋าก่อนพี่ นำไปข้างหน้าครับ หน้าเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางออกจากตรงนี้ครับ
ทำไมกูยิงหัวไม่โดนเลยวะ ไม่กูกักเนาะ
เฮ้ยตรงนี้มีของว่ะ โอ้
ขวาน
empty can ถังน้ำมัน
ข้างหลังท่านมีซอมบี้
หวาน
อยู่
ครับ
เฮ้ยยิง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 
ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกัน
นี่นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนกันนะ
ออกมาครับพี่นนท์ครับออกมา
มันข้างในมีอะไรอ่ะ
ไหนนะครับมีเชมไลท์เขียว เก็บเก็บเชมไลท์ครับ
ซอมบี้มาซอมบี้มา
นะครับข้างหน้าอีกนิดนึงจะเป็น ลงลงลงนอนแล้วครับเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กันที่โรงนอน โอ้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 
ช่วยด้วยโดนไล่ตุ๋ยตูดอยู่
วิ่งมาข้างหน้าเรื่อยๆครับ
ข้างหน้าไหนอะ
นะครับที่ที่ผมไป
เอ้ย Xcrosz อยู่ไหนอ๋อไปเลยไปเลย
อยู่นี่อยู่นี่
ไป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 
ข้างหลังไล่เต็มเลย
ยังยังไงวิ่งเลี่ยงก็ดีกว่าครับป้องกันซอมบี้เยอะขึ้นป้องกันซอมบี้เยอะขึ้น
แยกวิ่งแยก วนวนวน ถึงแล้วลงนอนข้างหน้าใช่
ตรงนี้ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ลงยาวนี้นะครับลงลงเล็กๆเนี่ยครับ
ข้างในมีของมาไปเลยดิ
ซอมบี้หลุดผมแล้วซอมบี้หลุดผมแล้ว
แต่เดี๋ยวพี่
เอ้า
พี่เข้าไปดูก่อนมีอะไรเปล่า
เป็นลมป่ะนั่น
โอ้
คิว
ฮะ
คิวอยู่ไหน
ผมกำลังเปิดประตูไว้ แป๊บ
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ ไหนกัน
อยู่ไหนกันนะ
หายแล้ว
เห็นพี่คิวเอ้ยเห็นเห็นพี่นนท์แล้วครับพี่คิวอยู่ไหน
ไหน
ผมกำลังวิ่งอ้อมมาอีกทางอยู่ไหนกันนะ
โอ้ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ
ในโรงงานวิ่งออกมาเลยครับหน้าหน้าขวาของพี่แล้วทางนี้อ่ะตรงนี้เป็นโรงนอนครับ
โรงงานสีฟ้าปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไหนวะ ไหนวะโรงนอน
หลังโรงเล็กๆอะครับหลังสุดเลยครับ
อยู่อยู่ไหนอะ
ผมเห็นประตูสีฟ้า
เอาตู้สีฟ้าเหรอ
ใช่ครับ
เออ
ย้อนกลับมาย้อนกลับมาเดี๋ยวพี่ไปรับ
วนก่อนวิ่งวนก่อนแต่ซอมบี้เยอะแต่ซอมบี้เข้าโรงนอน
ไม่ไม่ไม่ผมหลุดซอมบี้แล้ว
เดี๋ยววะ
เข้ามาลงประตูสีฟ้าก็ได้ครับ
ไหนอะ นี่เหรอ
อ่า ไหนอ่ะ
อยู่ในประตูสีอยู่ในประตูสีฟ้าเหรอ
อ่ามาเปล่าผมไม่ได้อยู่ผมออกมาข้างนอกแล้วข้างในมีซอมบี้เข้าไปไม่ได้
อ้าวเวน
อยู่ไหนกันนะ
อ่าพี่คิวพี่คิวเห็นพี่คิวแล้วครับพี่นนท์หาย
ไหน
คิวเป็นผมเอากับกระเป๋าเล็กๆครับ
ไหนวะ นะ
ทำอะไรครับก๊อฟ
หายเนี่ย Survivor Advance กับ Xcrosz เนี่ยครับสองคนเมื่อกี้เห็น
ไหนวะ โดนซอมบี้ไล่แล้วเนี่ย
ออกมาครับ
โอ้ยโดนตบ
มาลานบินออกมาลานบินครับออกมาในแถวลานบิน ผมไม่เห็นพี่พี่คิวอ่ะหาพี่คิวอยู่เนี่ย
กระสุนเหลือสามนัดแล้ว
คิวอยู่ไหน
ไปเจอลานบิน นี่ลงนอนปะวะ
ลงเล็กๆอยู่อยู่นอกอยู่นอกกรอบเนี่ยครับลงเล็กๆอยู่นอกกรอบทางขวา
ผมไม่เห็นน่ะ
เออออกมาตรงลานบินก็ได้ครับลานบิน ออกมาแล้ว
ผมอยู่ fire station ผมอยู่ไป
เนี่ย อยู่ตรงลานบินนะ
fire station แล้วซอมบี้เยอะมาก
กลับไป fire station ทำไมเอ่ย
ก็เนี่ยผมอยู่ลานบินแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งไปเลย ไม่เห็นพี่คิวเลยครับเห็นซอมบี้วิ่งเต็มเลย ฝั่งฝั่งนั้นนะครับ
ลานบินคือโรงจอดเครื่องบินปะ
ไม่ครับลานลานบินคือไอ้รันเวย์อะครับรันเวย์
เนี่ยผมอยู่
เออ
ผมอยู่ fire station อะ
วิ่งออกมาครับวิ่ง
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
คิวอยู่ข้างหน้าผมใช่ไหมครับ
ใช่
พี่อยู่โรงนอนมาหาพี่โรงนอนเร็ว
ตามมาเลยครับ เห็นเนี่ย พี่พี่เห็นแล้วเนาะโรงนอนคืออะไรอะ
ไหนลงนอน
ไก่ครับใช่ไหมครับพี่ หลัง
เนี่ย
ลงลงประตูเล็กๆใช่ไหมครับลงชั้นเดียว ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพี่นนท์
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเออวิ่งกลับมาสองคนนั้นน่ะ แต่เราว่าเราเอาซอมบี้มาเยอะแล้วนะ
เอาไงอะ
โอ้
เกลียดกันมันนะครับ
เยอะว่ะ
ถ้ากระสุนหมดก็คือ
เอาไง
disconnect ครับ disconnect ออกก่อน disconnect กันไหมล่ะ
ไม่อะ
ทำไมดิสก็ต้องยิง
อย่างนี้ต้องดีแล้วล่ะ
อย่างนี้ เข้ามาในโรงนอนละดิสนะครับ
วนวน เฮ้ยเข้าไปทำไมตัน
ไป เนี่ยนะครับตรงนี้มีปืนเกิด
สู้ไปสู้ไปสู้ไป
และเป็นวิธีการแคมป์แบบเดียวกันกับ Killing Floor ครับอุ้ยใครยิงกู อ้าวพี่พี่คิวยิงผม
โดนเหรอ
โดนครับ
โทษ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 
มันมีสิทธิ์โดนกันเอง เพราะห้องมันเล็กมาก เดี๋ยวพี่นนท์ค่อยเข้ามากันนะครับดิดออกไปก่อนลดจำนวนซอมบี้หน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล เออย่าเหรอ
เฮ้ยพี่ว่าที่คนนี้ออกเหอะขวามาเพียบเลย
บ้านมีอะไรอ่ะ
ไป disconnect กันพี่ไม่ไหวละ
ดิส disconnect กันเลยผมไม่โดนล่าแล้วอะ
เรามา อ๋อ
ซอมบี้หายไปหมดยังครับ
ยัง ยัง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 
disconnect ไปแล้วครับซอมบี้วับแวบหายไปไหมครับ
อืมไม่เอาไม่เอา
หายหายหาย
หมดเลยเหรอ
อ๋อแล้วใครทำอ่ะ
แต่ยังได้ยินเสียงซอมบี้อยู่นะ
ใครทำอ่ะใครทำ
เฮ้ยหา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 ยหยุดเงียบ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 
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ต้องนอนหาปืนเลยครับมีปืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวแถวนั้นมีรถป่ะ
อุ้ยเข้ามาอะไรกันหลายคนตกใจ
แถวนั้นมีรถป่ะเพราะหนูนั่งแก๊สเซิร์ฟเวอร์อยู่
ไม่ไม่เข้ามาหลบดิ
ไปไล่หาตามลายห้องเลยครับมีมีของเกิดแน่ๆ
นั่ง
เดี๋ยวแบนเนตอ่ะเฮ้ยมีมีนี่เยอะเลย เก็บไว้เลยมอร์ฟีนอ่ะมอร์ฟีนอ่ะเก็บกันเลยเนี่ย
มียา กระสุนเนี่ยมีปืนเกิดด้วยเนี่ยเห็นไหม
ไหน
สิบเจ็ดนะฮะใครจะใช้
เฮ้ยเจอจี หนึ่งเจ็ด อ่ะ
เฮ้ยอยากได้ปะ
ผมของั้นมีไฟฉาย
เฮ้ยไหนดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย หยิบขึ้นมาดิ
แต่ปืนมันเบานะครับเบากว่าปืนของพี่พี่ใช้อะไร เอ็ม เก้า เนาะ
เอ้ยเงียบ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 
เจ็ดจัดเอง
ไม่ต้องเข้ามานะเว้ยไม่ต้องเข้ามานะเว้ย
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ ตู้ดิ
ห้องนี้เคลียร์ไม่มีอะไร
มีมีกระสุน ดี เอ็ม อาร์ ครับไม่เอาเนาะ
นะ ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไร ค้นศพเอา
กระกระสุนของอะไรวะ
อะไร
เตรียม อาร์ Max
ลืมบอก พี ดี ดับเบิลยู ใช้กระสุน เอ็ม พี ห้า ได้นะครับ ผมใช้ พี ดี ดับเบิลยู ดีกว่า เดี๋ยวพวกพี่ใช้ จี สิบเจ็ด
อ๋อฮะ
ใครจะใช้อ่ะ
ออกแล้วนะ
จี สิบเจ็ด ใช้ แม็ก เอ็ม เก้า ได้
ออกแล้วนะ
ฮะใช้ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดใช้ได้ มีมีไฟฉายด้วย ลองลองมันจะ reload เอ็มเก้าไหม
โอ้เยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ตูปิดโต้ผมยิงเอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยิงเลยยิงเลย
ระวังระวังโดน
ผมมอบแล้วเนี่ย
ไหนไหนเราเอาก๊อกสิบเจ็ดมาลองลองดิ
มันอยู่ในห้องอะครับ
ห้องไหนอะ
ห้องที่มีปืน จี สิบเจ็ด ห้องเดิมเลยครับ
ไปหน่อยดิพี่เดินไปไม่ได้ อย่าห้องนี้เหรอ
ไม่ครับ อีกห้องหนึ่งห้องนี้ครับ
ใช่ ลองดูดิใช้ได้ปะวะ
น่าจะใช้ได้นะครับยังไม่
ปะกลับไปที่รถกัน
แป๊บนึง ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ได้ ได้รับ ไม่ได้ครับ ได้ระเบิดควันสีเขียวครับ กลับไปที่รถแล้วนะครับ วิ่งเลยนะครับ เปิดฉากวิ่ง
เฮ้ยรอก่อนสิ
อ๋อพี่นนท์ออกมาก่อน
รอก่อนรอก่อน
ซอมบี้วิ่งแล้วครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปเลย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 
รถเหรอไปที่รถเหรอ
ครับ
ไปที่รถเลย แผ่น
วิ่งยาว
ดับเบิลยูสองครั้งเลยครับเพื่อความเมามันเพราะอันนี้ ดับเบิลยูสองครั้งแล้วมันเร่งไม่เหมือนเซิร์ฟไทย นะครับ มันจะเร่ง
อ๋อ เออว่ะแม่งเร็วกว่าเยอะเลย
แต่ ดับเบิลยูครั้งเดียวเขาเอาวิ่งออกตัวเอาไว้วิ่งกับเซิร์ฟฝรั่ง มันจะเก็บแรงครับ
แต่วิ่งสองครั้งก็เหนื่อยใช่ปะ
ครับเหนื่อย แล้วบางเซิร์ฟมันจะไม่พุ่งด้วย แต่บางเซิร์ฟมันจะพุ่ง
กลับไปที่แคมป์แล้วขอกินข้าวกินน้ำก่อนวะ
ไปเช็คโรงนอนหนึ่งอะครับเพราะตอนนั้นเราเข้าใกล้เกินไป ไปเช็คอะไรละแค่นี้ก็เยอะละแค่นี้ก็เยอะ นนท์จะตามมายังไงเนี่ยข้างหลังผมอ๋อพี่นนท์อยู่ติดติดกันเลยใส่ชุดดำๆวิ่งเลยครับพี่คิวครับ ไม่วิ่ง ก็ไม่ทันนะฮะ
ขึ้นรถให้ทันนะเว้ย โอ้
เฮ้ยลืมว่ะรถอยู่ไหน
หน้าครับข้างหน้าข้างหน้าเลย
อ๋อเห็นแล้ว
ยู เอส ซี ครับ ไม่ จี เอส ซี
นี่เว่งเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเนี่ย โคตรหิวน้ำมาบอกให้หิวด้วยหิวข้าวด้วย
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปแวะกินข้างทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์เลยทีเดียว
น้ำมีอาหารอยู่ น้ำมันกระพริบก็ต้องกินครับไม่งั้นตายไม่งั้นตาย
อ๋อ ไปแวะกินข้างทางแล้วกัน
มันแดงยังครับแดงแดงสดหรือแดงยังไง
เปล่าเปล่า น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลยังพอไหวครับ
ใครวิ่งยิงใครวิ่งลังท้ายเลยน่ะ
ต้องแดง
ผมผมผม
ไประวังเต็มหลังเลย
เฮ้ยกระต่ายกินเปล่ายิงยิงแล้วล่าเนื้อเปล่าโคตรใช้เวลาโคตรใช้
<laughs> คุ้มมากอ่ะ
พี่ไก่ซอมบี้กินกระต่าย สองตัวข้างหน้าข้างหน้าพี่นนท์อีกอะ
ยิงกระต่ายดิแล่เนื้อแม่ง
User was moved to your channel.
เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เวลามาดูคน
พี่บู๊บยังอยู่ปะเนี่ย เขาอยู่ในเซิร์ฟกันนี่
นั่งรถครับ
โอ้ยโดนตบทีนึง
ใครนั่ง driver อ่ะใครนั่งคนขับอ่ะ
ใครพี่นนท์เหรอ
เปลี่ยนนะครับสิ
เหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งให้หมด
โอเครอด
โอ้โหปิวโอ้โหปิว